คุณน็อตคะ นี่แม่บ้านคนใหม่นะคะ ชื่อมายค่ะ
สวัสดีครับ มาย คุณทำอาหารเป็นใช่ไหม
จี้เส้นนั้น ทำไมเหมือนของฉันเป๊ะเลย หรือว่าจะเป็นเขา
นี่ คุณน็อตเขาถามอยู่นะ
เออทำเป็นค่ะ ทำเป็นค่ะ
งั้นก็เริ่มทำงานได้เลย คุณตอง คุณกลับไปก่อนก็ได้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณเก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อยด้วยนะ ฮัลโหลครับ ครับ
เป็นเขาจริงๆ
นี่ คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ
คุณฟังเอาไว้เลยนะ จี้เส้นนี้มันสำคัญกับผมมาก ถ้าคุณแตะต้องมันอีก อย่าหวังเลย ว่าจะได้ทำงานที่นี่ต่อ
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ ฉันจะไม่แตะต้องสร้อยเส้นนั้นอีกแล้วค่ะ ขอโทษค่ะ
ไปได้แล้วครับ ไปทำงานได้แล้ว
คุณเลขาตองคะ เดี๋ยวก่อนสิคะ คือฉันมีเรื่องอยากจะถามหน่อยนะคะ
มีเรื่องอะไรเหรอ
คือว่าฉันอยากจะถามว่า คุณโน้ตเขาชื่อจริงชื่อว่าอะไรเหรอคะ
ก็ชื่อสหรัฐไง ถามทำไม
เป็นเขาจริงๆด้วย
นี่ ฉันเตือนไว้ก่อนเลยนะ คุณน็อตเขาเป็นถึงเจ้าของบริษัทใหญ่ ส่วนเธอเป็นแค่แม่บ้านเนี่ย อย่าคิดเกินเลยกับเขา เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะคุณตอง ถ้าอย่างนั้นฉันไม่รบกวนคุณตองแล้วค่ะ เขาพูดถูก พวกเราอยู่คนละโลกกันแล้ว ทุกคนที่อยู่หน้าจอตอนนี้คะ ช่วยบอกมายหน่อยสิคะ ว่ามายควรทำยังไงต่อไปดี คุณน็อต กลับมาแล้วเหรอคะ คือเดี๋ยวฉันไปอุ่นกับข้าวให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปตักข้าวให้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมกินแบบนี้ได้ เดี๋ยวผมไปตักข้าวเองครับ ถ้าคุณเหนื่อยเนี่ย คุณก็ไปพักผ่อนนะครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันยังไม่เหนื่อย
คุณไปพักผ่อนเถอะนะครับ ผมมาเลิกงานดึกแบบนี้เป็นประจำเลย กว่าผมจะกลับบ้านเนี่ยมันก็ดึกดื่นแล้ว แล้วคุณก็ไม่ต้องทำกับข้าวเยอะแบบนี้แล้วนะครับ คุณไปพักผ่อนเถอะ
ไม่ได้หรอกนะคะคุณน็อต คุณกระเพาะอาหารไม่ค่อยดีด้วยอะ ยังไงคุณก็ต้องทานข้าวให้ตรงเวลานะคะ และที่สำคัญฉันเป็นแม่บ้านประจำบ้านของคุณ ฉันก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพของคุณให้ดีที่สุดสิคะ เดี๋ยวฉันไปตักข้าวให้นะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ อืม รสชาติดีมากเลยนะ รสชาติเหมือนกับที่ผมเคยกินตอนเด็กๆเลยอะอร่อยมาก
เดี๋ยวค่อยๆนะคะคุณน็อต จะถึงแล้วค่ะ แป๊บนึงนะคะคุณน็อต คุณน็อตคะ นี่คุณคงดื่มไปมากเลยสินะคะ งั้น ดื่มน้ำก่อนนะคะคุณน็อต
ไม่เอา ผมไม่ดื่มแล้ว ไม่ อย่าทิ้งผมไปนะ คุณอย่าไปไหนอีก อย่าทิ้งผม
มาอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเขา จำฉันได้แล้ว แต่เขาไม่รู้แบบนี้มันก็ดีแล้ว คุณน็อตคะ เดี๋ยวฉันไปเอาผ้ามาเช็ดตัวให้นะคะ แค่ฉันได้อยู่ข้างๆเขาแบบนี้ ไปตลอดชีวิต ฉันก็พอใจแล้ว
อันนี้ผมทำมาเกือบเดือนเลยนะครับคุณน็อต
คุณบอกว่าคุณทำมาเดือนหนึ่ง แต่คุณยังจะกล้าส่งแบบนี้มาให้ผมอีกแล้วนี่นะ เอากลับไปทำใหม่ครับ
ผมจะรีบเอามาส่งนะครับ
คุณมาที่นี่ทำไม
คือฉันเอาซุปมาให้คุณน็อตนะคะ อย่าเพิ่งโกรธเลยนะคะ คือว่าฉันตั้งใจทำมากเลยนะคะ
ขอบใจครับ วางไว้ตรงนี้แหละ
ซุปนี้ ทานตอนร้อนๆจะอร่อยกว่านะคะ แล้วก็ดีกับกระเพาะมากด้วย
หืม ซุปนี่ กลิ่นเหมือนตอนที่ผมเคยกินตอนเด็กๆเลยอะ บ้านคุณอยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่บางใหญ่นะคะ
บางใหญ่เหรอ คุณเคยเจอผู้หญิงที่ใส่สร้อยแบบนี้บ้างไหมอะ
ไม่ค่ะ ไม่เคยเจอหรอกค่ะ บางใหญ่ ใหญ่จะตายค่ะคุณน็อต จะเคยเจอได้ยังไงล่ะคะ
จริงด้วย มันใหญ่ขนาดนั้นคงไม่ได้เจอกันง่ายๆหรอก อืม ว่าแต่คุณก็ทำงานหนักมาหลายวันแล้วนะ ผมว่าคุณก็ควรจะ หยุดพักสัก2-3 วันกลับไปเยี่ยมลูกที่บ้านบ้างก็ได้นะ
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ ฉันยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ได้มีลูก ฉันไม่ต้องลางานหรอกค่ะคุณน็อต
ยังไม่แต่งงานแสดงว่า ต้องมีคนในใจอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันชอบเขามากเลยนะคะ ชอบตั้งแต่ยังเด็กแล้ว แต่ว่า พอเราโต เราก็พลัดพรากจากกัน แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีก จนถึงวันนี้ ฉันก็ยังตามหาเขาอยู่เลยค่ะ
แล้ว เขาชื่ออะไรเหรอ
บอกคุณไปคุณก็คงไม่รู้จักหรอกค่ะคุณน็อต ฉันมีงานบ้านที่ยังต้องทำอีก ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ผู้หญิงอะไรรักมั่นคงขนาดนี้
เอ๊ะ จี้หยกเส้นนี้ทำไมเหมือนของคุณน็อตเป๊ะเลยอะ หรือว่า
คุณน็อตยินดีด้วยนะคะ
ยินดีอะไรครับ
แหมคุณไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยนะคะก็คุณเจอคนที่คุณตามหาแล้วไม่ใช่เหรอคะจี้สร้อยนั่นน่ะ
อะไรนะ จี้เส้นนี้เหรอครับ
ก็ใช่อะสิคะ อ้าวนี่คุณยังไม่ได้คุยกันเหรอคะ แต่ฉันว่า มันต้องใช่แน่ๆเลยค่ะคุณไมค์ต้องคือคนที่คุณตามหามาตลอดแน่นอนเพราะว่าเธอมีจี้สร้อยเส้นนั้นเหมือนกันกับคุณเป๊ะเลยนะคะ เอ้า คุณน็อตโอ้ยยังไม่ได้เสร็จเลย
ไมค์ของผมใช่ไหม เดี๋ยวก่อนไมค์ นี่ คุณอย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้หน่อยเลย จี้เส้นเนี้ยมันเหมือนของผมมากเลย นี่ คุณจำผมได้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม แล้วทำไมคุณไม่พูดอะไรกับผมหน่อยเลย ทำไมอ่ะ คุณรู้ไหมผมตามหาคุณเป็น10 ปีเลยนะ
ฉันขอโทษ ใช่ ฉันจำคุณได้ตั้งแต่ที่ฉันเห็นจี้เส้นนั้นแล้ว แต่ที่ฉันไม่กล้าบอกคุณ มันเป็นเพราะว่า ตอนเนี้ย คุณเป็นถึงประธานของบริษัทใหญ่โต แต่ฉันเป็นแค่แม่บ้าน เราไม่เหมาะสมกันเลยสักนิด
คุณไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมทำงานอย่างหนักพยายามหาคุณให้เจอ ผมเป็นเจ้าของบริษัท แล้วมันยังไงอะ ไม่ ผมอะ จะเป็นของคุณตลอดไปเลยนะ เรากลับมาอยู่ด้วยกันเถอะนะ ไม่ ผมจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ผมจะไม่ยอมให้คุณ ห่างจากตัวผมอีกแล้ว ไม่รู้ว่าชาติหน้าเนี่ย เราจะได้เจอกันอีกไหม ชาตินี้ ผมจะทะนุถนอมคุณให้ดีที่สุด ไม่เป็นไรนะ ผมจะไม่ปล่อยมือคุณอีกแล้ว
ไม่สำคัญว่าเราจะอยู่ในฐานะไหน แต่สำคัญแค่หัวใจยังเป็นของกันและกัน